หมัน
พี่ทิว
หมัน
พี่ทิวคือ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นหมัน
มันขอโทษ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น แค่หมันปลอดภัยอ่ะ พี่ก็ดีใจแล้ว กลับได้แล้วนะหมัน ปลูรอหมันอยู่
จ้ะ
ฮัลโหล ฉันมาส่งหมันให้พี่ชายเข้ามารับไปแล้วนะ แกไม่ต้องห่วง หมันถึงไร่ปลอดภัยแน่นอน
เออ ขอบใจนะเว้ยพเด็จ พรุ่งนี้ในบางต้องพาพวกไปบุกไล่สบันนงเอาเรื่องมันแน่ๆฉันว่านะ เราต้องเตรียมพร้อมดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
นะคะ
ไหนไอ้หมัน หมันมาแล้วเหรอลูก ทิวไอ้หมันล่ะ หมัน
ปู่จ๋า
เอ็งไปไหนมาไอ้หมันฮะเอ็งหายไปไหนมา
มันขอโทษ มันแอบเข้าไปในห้วยแสงจันทร์มาจ้ะ
นี่เอ็งรู้ตัวบ้างไหม ว่าเอ็งทำอะไรลงไปฮะ เอ็งเห็นไหมว่าทุกคนก็เป็นห่วงเอ็งขนาดไหนปู่ก็เป็นห่วงเอ็ง คงไม่มีโอกาสมายืนให้เอ็งขอโทษอย่างนี้ถ้าเอ็งตายไป ปู่คงต้องตายตามเอ็งไปอีกคนหนึ่ง
ปู่จ๋า มันขอโทษ มันขอโทษ ปู่ตีมันเลย ปู่ทำโทษมันเลยปู่จะทำอะไรก็ได้ ปู่ห้ามไม่ให้มันเข้าไปแล้ว แต่มันก็ไม่เชื่อฟังปู่
นี่ เราได้ไปโดนอะไรมาฮะ ไอ้ไหม คนของไอ้บางมันทำร้ายเองใช่ไหมฮะ
พวกมันจะฆ่าฉัน มันพยายามสู้แล้วปู่ มันสู้ไม่ได้เลย
หมันสู้พวกมันไม่ได้ แล้วทำไมสองคนนั้นมันถึงตายอะหมัน
มันไม่ได้ฆ่าพวกนั้นนะ มันสลบไปก่อน มันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลย
ไม่เป็นไรลูก เองไม่ได้ฆ่าเขาก็ดีแล้ว กลับมาหาปู่ก็ดีแล้ว
มันขอโทษปู่
อย่าทำอย่างนี้นะลูกนะ
มันจะไม่ทำแบบนี้ค่ะ
อย่าทำให้ปู่คิดถึง